สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจบ้านดวงมหาเศรษฐีทุกๆท่านนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาดูดวงความรักประจำสัปดาห์กันนะคะ ดวงความรักของท่านในรอบสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้าง แม่หมอจะมาเปิดไพ่ให้นะคะ จะขออนุญาตตั้งจิตอธิษฐานเปิดไพ่เป็นตัวแทนของคนที่เกิดในแต่ละวัน เปิดไพ่ดูดวงให้ท่านในรอบสัปดาห์นี้ มีผล ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ ขออนุญาตดูดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ความรักของท่านในรอบสัปดาห์นี้ ความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เหนื่อยจากการวิ่งไล่ตามคนรักนะคะ เหนื่อยจากการที่ต้อง หลบซ่อน เหนื่อยจากการที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน นะคะ สำหรับความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แต่ถามว่า มีเกณฑ์เลิกราไหม ยังไม่ถึงกับเลิกรากันนะคะ ยัง ยังคงไปกันได้เรื่อยๆอยู่นะคะ สำหรับความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แต่ท่านแค่ เอ่อ จะมีอารมณ์รู้สึกอยากเลิกลาแค่นั้นเอง เพราะมันเหนื่อยมันหนักเหลือเกินนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ต่อไปท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ความรักของท่านที่เกิดวันจันทร์ในรอบสัปดาห์นี้จะ ค่อนข้างที่จะเงียบเงียบเหงาเหงานิ่งๆนะคะ ไม่หวือหวาไม่หวานเหมือนเคยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็ยังไม่มีใครเข้ามาหาท่านเลยในช่วงนี้ รอคอยต่อไป รอลุ้นรอบสัปดาห์หน้าอีกทีหนึ่งนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ต่อไปคนที่เกิดวันอังคาร นะคะ คนวันอังคารในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเสน่ห์แรงมากๆนะคะ มีคนเข้ามาชอบพอเยอะมากเลยนะคะ สำหรับคนวันอังคารนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักก็จะสดชื่นสมหวังดีนะคะ ความรักราบรื่นดีนะคะ ถึงแม้ว่าคู่ของเราจะมีเสน่ห์มากแค่ไหน แต่เราก็ยังที่จะ เชื่อใจและไว้ใจได้ เขาไม่ได้เจ้าชู้นอกลู่นอกทางแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ต่อไปเป็นความรักของคนวันพุธกลางวันนะคะ คนวันพุธกลางวัน ระวังท้องนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรได้ทายาทนะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ท้องความรักของท่านสดชื่นสมหวังราบรื่นดีนะคะ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ พบกับรักที่ห่างไกลนะคะ พบกับ ถ้าสมมุติว่าท่านมีคนรัก มีคุยกับใครอยู่ที่ไกลกันอยู่ไกลกัน ช่วงสัปดาห์นี้อาจจะมีโอกาสได้มาพบปะเจอหน้ากันนะคะ คนที่ คนรักที่ทะเลาะกันที่ แง่งอนกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้คืนดีกันใน รอบสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับคนวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ความรักของท่านในรอบสัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องให้คิดนะคะ มีเรื่องให้ ปวดหัวอีกแล้วนะคะ สำหรับคนวันพุธกลางคืนนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ต้องให้ท่านผิดหวังช้ำใจกับความรักนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน อาจจะมีมือที่สามเข้ามาระวังในเรื่องความสัมพันธ์ มือของมือที่สามด้วยนะคะ รวมไปถึงคนที่ยังโสดอยู่นะคะ ระวังจะไปเป็นมือที่สามของใครดูให้ดีๆว่าคนที่เราคุยอยู่เขามีเจ้าของหรือยังนะคะ ต่อไปคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ความรักของคนวันพฤหัสในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ท่านมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์นะคะ ที่ดีนะคะกับ คนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะสำหรับท่านที่ยังโสดอยู่นะคะ จะมีคน แนะนำ เป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้ท่านนะคะ ให้ท่านได้รู้จักกับ หนุ่ม หล่อสาวสวยนะคะ แล้วก็เข้ามาสานสัมพันธ์กับท่าน ให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับคนที่ มีคู่แล้วความรักก็สดชื่นสมหวังดีนะคะ และอีกในหนึ่งนะคะสำหรับคนที่โสดตอนนี้นะคะ อาจจะ ได้กลับไปพบปะพูดคุย ได้ไปเจอกับแฟนเก่าระวังถ่านไฟเก่าจะคุนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ ช่วงนี้ความรักของท่านจะ รู้สึกว่า อืม มีอารมณ์ ศิลปินเกิดขึ้นนะคะ ท่านค่อนข้างที่จะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับความรัก อยากจะอยู่คนเดียวนะคะ อยากจะอยู่คนเดียว อย่ามายุ่งกับฉันอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนอารมณ์ อารมณ์ติดนะคะ ช่วงนี้ก็ท่านระวังอารมณ์ของท่านนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วอาจจะทำให้มีปัญหา ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ ก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเรานิดนึงนะคะ อย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะคะ คนที่ยังโสดอยู่อาจจะมี คนเข้ามาชอบพอนะคะ โดยเฉพาะ เพศเดียวกันด้วยนะคะ สำหรับคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ความรักค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรักครอบครัวนะคะ มีความสัมพันธ์เป็นไปในทางที่ดีนะคะ ความรักหวานชื่นมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็มีโอกาสได้เจอกับ คนที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นลูกครึ่งนะคะ เป็นต่างชาติด้วยก็ได้ หน้าตาดี ผิวบางภูมิฐานเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่ยังโสดอยู่ในช่วงสัปดาห์นี้มีลุ้นนะคะ สำหรับ การดูดวงความรักประจำสัปดาห์นี้ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมออลแตแห่งบ้านดวงมหาเศรษฐีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ